วันนี้มีอีกเรื่องนึงนะที่แบบว่าจับตาจับจ้องไม่ใช่แค่เรื่องการจราจรหรือว่าวันจ่ายเทศกาลตรุษจีนนะก็คือเรื่องของการเลือกนายกสมาคมฟุตบอลคนใหม่นะคะเมื่อเช้านี้เราก็ลงข่าวไปว่าแบบลุ้นลุ้นลุ้นแล้วก็คาดว่าจะรู้ผลกันช่วงบ่ายช่วงเย็นวันนี้แหละใครจะได้เป็นแต่ว่า
อืม ครับ อะฮะ อืม ใช่ครับ ครับ อืม
เอ่อการการโหวตในครั้งนี้เนี่ยก็คือเป็นแบบแบบปิดไม่ได้อนุญาตให้สื่อหรืออะไรเนี่ยเข้าไปในช่วงที่มีการโหวตแต่ว่าจะมาทราบกันอีกทีนึงก็คือทราบผล
อืม ครับ ใช่
อีกทีหนึ่งนะคะซึ่งก็ไม่ได้เกินคาดนะก็ลุ้นกันอยู่นะคะสำหรับมาดามแป้งนั่นเองค่ะคุณนวลพรรณล่ำซำนะคะ
ใช่ อืม ครับ
ซึ่งนะท่านก็เนี่ยค่ะอยู่ในรายชื่อ
อืม
นะคะแล้วก็ปรากฏว่าเป็นไงวันนี้การโหวตก็ขาดเลยนะ
ก็ไม่พลาดคะแนนขาดลอย
อ่า ใช
นะฮะก็มีคนโหวตด้วยคะแนนสูงถึง
่
หกสิบแปด จากทั้งหมด เจ็ดสิบสาม เสียง
ค่ะ
คือถ้าย้อนไปเนี่ยก็มีการเปิดรับสมัคร
อ่า
แล้วก็ผ่านการคัดเลือกเอาคุณสมบัติอะไร แล้วก็จนมาได้ทั้งหมด
อืม
ห้า คน อ่ะ อย่างที่เราทราบกันก็คือจะมีทั้ง
อืม
อ่า ทางด้านของมาดามแป้งซึ่งต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่ได้รับการคาดหมาย
ค่ะ ค่ะ
เยอะที่สุด
ใช่
นะฮะ ก็เนี่ยแหละ
วันนี้ก็ได้รับเลือกเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนที่สิบแปดแล้วก็เป็นนายกสมาคมผู้หญิงคนแรกของประเทศไทยถูกไหมแต่อันนี้คืออันนี้คือคนแรกของประเทศไทยนะแต่ถ้าจริงๆทั่วโลกไม่ใช่คนแรกถูกไหมต่างประเทศเขาก็มีนะ
ใช่ ถูกต้อง ถูก ใช่ๆใช่ ไม่ มี มีนะถ้าจำไม่ผิดนะก็มีเหมือนกันนะ
ผู้หญิงอ่ะเออนะคะ ก็คะแนนนะคะวันนี้คะแนนโหวตสูงถึงหกสิบแปดจากเจ็ดสิบสามเสียง
อืม
สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์เลยนะคะตั้งแต่การลงคะแนนครั้งแรก
ครับ ครับ
จากผู้สมัครลงชิงตำแหน่งห้าคนอย่างที่คุณนพรัตน์ได้บอกไปนะคะ
ถูกต้อง ใช่ครับผม
ส่วนพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงก็สิ้นสุดวาระไปสองสมัยแปดปี
ถูกต้องครับ
วันนี้ท่านก็มาแสดงความยินดีกับมาดามแป้งนะคะก็บอกว่ายืนยันว่าจะเป็นกำลังใจให้มาดามแป้งเนี่ยเดินหน้า
ใช่ อืม
พัฒนาวงการฟุตบอลไทยหลังจากนี้ก็กล่าวขอบคุณทุกฝ่ายที่ร่วมกันประคับประคองวงการฟุตบอลไทยมาตลอดระยะเวลาที่ท่านได้ดำรงตำแหน่งนะคะท่านก็บอกว่าท่านก็เป็นแฟนฟุตบอลคนนึงแหละก็รักทีมชาติไทยไม่แพ้ทุกคน
ครับ ครับ อืมๆ ครับ อะฮะ
แล้วก็จะยังคงสนับสนุนฟุตบอลไทยตลอดไปว่าอย่างนั้นนะคะ
ครับอะ ก็
เออ
สิ้นสุด เพราะว่าจริง ๆ เนี่ย อย่าง อย่างวันเนี้ยวันที่ แปด แปดกุมภาพันธ์
ค่ะ
ก็คือเป็นหมดวาระ
อืม
ของบิ๊กอ๊อด หรือว่าพลตำรวจเอก ดอกเตอร์สมยศ พุ่มพันธุ์ พุ่มพันธุ์ม่วง พอดี
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าตอนเช้าเนี่ยเขาก็จะมีการประชุมในส่วนของคณะกรรมการนะของสมาคม แล้วก็หลังจากนั้นในช่วงบ่ายก็เป็นการเลือกของ
ค่ะ เออ
อ่า นายกสมาคมคนใหม่
ค่ะ
นั่นแหละฮะ ก็เป็นมาดามแป้ง แล้วก็ภายหลังเองมาดามแป้งก็เปิดใจนะ
อืม อืมอืม
เปิดใจในหลังจากที่ได้รับตำแหน่งนั่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยโดยมาดามแป้งเองก็บอกว่ารู้สึกดีใจ แล้วก็ภาคภูมิใจ แล้วก็เป็นความตั้งใจจริงที่ตนเองเนี่ยลงรับสมัครจนได้รับการเลือกตั้งได้ หกสิบแปด จากทั้งหมด เจ็ดสิบสาม เสียงนะฮะ เจ็ดสิบสาม คะแนนนะฮะ
ค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นมาก เมื่อคืนนอนไม่หลับพร้อมขอบคุณที่ให้เกียรติแล้วก็ไว้วางใจให้เป็นนายกสมาคมคนที่ สิบแปด โดยเป็นผู้หญิงคนแรกของไทยแล้วก็ของเอเชียด้วยนะฮะ
ค่ะ
ก็มาดามแป้งเองก็บอกว่าตัวนี้เนี่ยอยู่ในเส้นทางสายฟุตบอลมา สิบหก ปี
อืม
ผ่านมาหลายบทบาทนะ ทั้งผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิง ประธานสโมสรการท่าเรือ แล้วก็ผู้จัดการทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทย
ค่ะ
ซึ่งตั้งใจจริงเข้ามารับตำแหน่งนี้เนี่ย เพราะกีฬานี้เป็นความหวังของคนไทยทั้งชาติ
ใช่
อ่า นะฮะ แล้วก็ทั้งนี้มาดามแป้งยังบอกว่าเชื่อว่าต้อง
อืม
ก็ต้องเผชิญกับปัญหาแล้วก็อุปสรรคมากพอนะ มากพอควร
ค่ะ
เพราะวิกฤตศรัทธาเกี่ยวกับฟุตบอลเกิดได้หลายมิติวันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีที่เอเชียนคัพไทยเข้ารอบ สิบหก ทีม น่าจะอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ของโลกและอันดับหนึ่งของอาเซียน
ค่ะ
โดยยังมีอีกหลายทัวร์นาเมนต์ แต่จะพยายามทำให้ดีที่สุด
อืม
อืม เนี่ยนะฮะ
นะคะ ก็
ครับ
อืม คุณ คุณแป้งบอกว่า เอ่อ มาดามแป้งบอกว่าได้พูดคุยกับ voter ทั้งหมดประเด็นหลักๆนะ
อืม
เรื่องของเงินลิขสิทธิ์การถ่ายทอดนะ
อา
ถึงทางตันวันนี้จะมีการเตรียมแผนงานรองรับ
ใช่
เชื่อมั่นลีกนะ สามมีความสำคัญในการพัฒนาเยาวชน
ถูกครับ
นะคะก็
อะฮะ
คือตอนนี้มันต้องพัฒนาทุกด้านนะ
คือ
อืม ก็บอกว่าในช่วง
อืม ครับ
หนึ่งร้อย วันแรกหลังจากรับตำแหน่งนะคะ มาดามแป้งบอกว่าจะพยายามดูในเรื่องเงินสนับสนุนไทยลีก สาม แล้วก็ทุกไทยลีก
ครับ
นะ โดยเฉพาะการชักชวนคนรักฟุตบอลเข้ามาเป็นสปอนเซอร์เพิ่มขึ้น เพราะว่า
อืม
ทั้งฝั่งทีมชาติและฟุตบอลลีกก็มีความสำคัญ แล้วก็ต้องแข็งแรงทั้งคู่ แล้วก็จะมีการจัดตารางให้มีเวลาลงซ้อม แล้วก็ได้ตัวผู้เล่นที่ดี
ครับ
แล้วก็จะประสานงานทุกฝ่าย แล้วก็รัฐบาลในการจัดงาน FIFA Congress สองพันยี่สิบสี่ ที่ไทยเป็นเจ้าภาพในวันที่
อืม
สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ สิ่งหนึ่งที่คุณมาดามแป้งพูดก็คือเกี่ยวกับเรื่องของความโปร่งใส
ครับ อืม
ในงบประมาณอะไรต่างๆ ก็บอกว่าเชื่อว่าทุกคนต้องการให้มีธรรมาภิบาลจริยธรรม
ครับ
แล้วก็ความโปร่งใส
ครับ
ก็คุณมาดามแป้งก็พูดถึงประมาณว่าใน ในยุคของที่ท่านขึ้นมาเป็นนายกสมาคมเนี่ย
อืม
ท่านก็จะทำเรื่องนี้ให้มันโปร่งใสนั่นแหละ
ครับ
แล้วก็บอกว่าตำแหน่งนี้ก็รู้แหละว่าเป็นตำแหน่งที่ร้อน
<chuckles> จริง
แล้วก็จะโดนวิพากษ์วิจารณ์ได้อยู่เสมอ จะต้องมีสมาธิตั้งหลักตั้งใจ
ครับ
ก็ยังไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะต้องเจอวิกฤตขนาดไหน แต่ก็อยากจะขอกำลังใจจากทุกคนนะคะ
อืม ครับ
แต่ดิฉันเชื่ออย่างหนึ่งนะที่คุณมาดามแป้งเขามี มี power เขาไม่แบบ passion เขามีอยู่แล้ว
Passion อามีเพาเวอร์ มี
แต่ power ของเขาก็คือว่า
อา มีเพาเวอร์
เอ่อ เราเห็นที่เขาเคยดำรงตำแหน่งที่คุณบอกไปเมื่อสักครู่เนี้ย
อา ผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทั้งฟุตบอลชาย
นะเอ่อเป็นใช่ใช่ใช่ ใช่นะคะ แล้วก็เขาเคยพาบอลหญิงไปบอลโลกสองสมัยใช่ไหมแล้วมันก็ยังมีคำติชมอะไรเยอะแหละ
อะฮะ ถูก ใช่ครับ
ซึ่ง
อืม
มาดามแป้งเขาน้อมรับอยู่แล้ว เขาเป็นคนที่แบบไม่ได้แบบ
อืมๆ ครับ
มอง มองด้านเดียวอะไรเงี้ย
อาใช่
ก็คือน้อมรับทุกอย่าง เราเราไม่เคยเห็นเขามานอย
อะฮะ
คือทำดีที่สุดแล้ว พอมาเจอคำวิจารณ์นอย
ครับ
เรา เราไม่เคยเห็นโมเมนต์นั้นของเขาใช่ไหมคะ
อืม ๆ
เพราะฉะนั้นก็เนี่ยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวก็ต้องรอดูนะคะว่า ตำแหน่งนี้ จะร้อน แรงขนาดไหนในอนาคตอะนะ
คือ ใช่ครับ ก็สิ่งหนึ่งอะ อะ ถ้า ถ้าถามเราในมองในมุมอย่าง ในมุมของแฟนฟุตบอลน่ะ หนึ่งหนึ่ง
อืม
สำคัญคือเราให้กำลังใจตัวของนักกีฬา อ่า โอเคของทั้งโคช
ค่ะ
ของทีมงาน
ค่ะ
หรือว่าทางสมาคมเอง คือตรงนี้ก็ต้องให้กำลังใจ เพราะว่าบางทีอะมันหลายอย่าง หลาย ๆ อย่างก็อาจจะต้องมาปรับ
ค่ะ
หรืออะไรก็ต้องค่อย ๆ ปรับและพัฒนาต่อไป บางทีไปกดดัน บางทีก็ เขาเรียกอะไรครับ มัน มันก็มีแหละ หลายหลายมุมมอง
เออ
บางคนก็อาจจะมองด้วยความคาดหวัง
ค่ะ
หรือว่าบางคน เอ๊ะ
มันต้องใช้หลายอย่างนะ
มันน่าจะยังใช่
ในการที่จะมาผลักดันแล้วก็พัฒนาสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของแรงสนับสนุนอย่างที่มาดามแป้งบอก
ถูก อืม
บอกแหละว่าก็จะชักชวนคนที่รักฟุตบอลเข้ามาเป็นสปอนเซอร์เพิ่ม
ครับ อืม ครับ อา
ดิฉันเชื่อว่าตรงนี้แหละ หลังจากที่มาดามแป้งขึ้นมาเป็นนายกสมาคม
ครับ
ดิฉันเชื่อว่าคนที่เขาอยากจะเข้ามาสนับสนุน
<clears throat> อืม ครับ
นะ ด้วยหลายๆอย่างนะ เขาก็คงมีแผนงาน
อืม
มีวัตถุประสงค์มี
ครับ
มีการเตรียมแผนงานให้มันผลักดันฟุตบอลไทยของเราให้มันดียิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็คงอยากจะมาร่วมงาน
อืม ครับๆถูกต้อง